สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Review Everything by Yuyui นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องยุ้ยก็จะมาขอรีวิวการตรวจโควิดที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ก็ โอ้โห ช่วงที่ผ่านมามีข่าวลือเยอะมากว่าน้องยุ้ยติดโควิด น้องยุ้ยติดโควิด เออน้องยุ้ยก็เลยต้องมาขออนุญาตอัดคลิปนะคะ อธิบายว่ามันเป็นยังไง มันมีที่มายังไงเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ถามหลังไมค์กันเข้ามาเยอะมากเลย ก็ได้อธิบายไปบ้าง บางคนก็ไม่ได้ตอบไปนะคะ เพราะว่าแบบก็วุ่นวายกับการจัดการหลายๆอย่างเนาะ ก็เลยมาอัดคลิปแล้วก็พร้อมกับ ทำเป็นให้เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศเยอรมนีที่สนใจการเข้ารับการตรวจโควิด หรือแม้กระทั่งคนไทยเองนะคะ ที่อยากทราบว่าประเทศเยอรมนีนะคะเขาตรวจโควิดกันยังไงเนาะก็อันดับแรกก็ต้องขอเล่าสาเหตุก่อนว่ามันสาเหตุอะไรทำไมทุกคนถึงมาบอกว่าน้องยุ้ยติดโควิดน้องยุ้ยติดโควิดอ่า อันดับแรกเลยก็ต้องบอกก่อนว่าเพิ่งเปิดเทอมนะคะเพิ่งเปิดเทอมเทอมใหม่เลยก็ Winter Semester นี้เนาะก็เพิ่งเปิดเทอมแล้วก็วันแรกคาบแรกเลยที่ไปเรียนน่ะมันก็เป็นวิชาปฏิบัติ ซึ่งตอนเนี้ยมหาลัยอ่ะก็คือพยายามสอนให้เป็นแบบออนไลน์เยอะขึ้นแต่ว่าก็ทำได้เฉพาะวิชาที่เป็นทฤษฎีนะคะวิชาที่เป็นปฏิบัติก็ยังต้องเข้าเรียนอยู่ก็ยังต้องไปมหาลัยเข้าไปนั่งเรียนอยู่นะคะซึ่งวิชาแรกคาบแรกของน้องยุ้ยก็เป็นวิชาปฏิบัติค่ะก็จะต้องเข้าไปนั่งเรียนก็มาตรการตอนนี้ของเยอรมันก็ค่อนข้างเข้มงวดมากเลยก็พอไปถึงนะคะเขาอันดับแรกเลยเขาก็จะต้องให้แบบ ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าตึกนะคะแล้วก็ใส่แมสกันตลอดเวลาค่ะไม่ว่าจะแบบอยู่ข้างนอกเดินที่สาธารณะที่โล่งอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องสวมใส่แมสตลอดเวลาค่ะแล้วพอเข้าตึกไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ทุกคนที่ชาวเยอรมันทุกคนนะคะเขาก็จะขอให้พวกเราอะโหลดแอปพลิเคชันอยู่แอปหนึ่งไว้นั่นก็คือ Corona Warn นะคะก็หน้าตาเดี๋ยวน้องยุ้ยจะโชว์ให้ดูหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อ่าพอเราโหลดเสร็จนะคะแอปเนี้ยก่อนเข้าตึกก่อนเข้าห้องเรียนนะคะเราก็จะต้องทำการสแกนนะคะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันว่าเราชื่อนี้ชื่อนี้นะคนนี้นะจะเข้าไปใช้ห้องนี้เข้าไปที่สถานที่นี้ วันนี้เวลานี้เมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะก็ต้องตอนออกก็ต้องสแกนออกเหมือนกันนะคะก็จะต้องใช้สแกน คิว อาร์ Code ออกเหมือนกันเนาะเพื่อเป็นข้อมูลที่เขาเก็บไว้ค่ะแล้วพอเข้าไปนั่งเรียนนะคะ โต๊ะเรียนของแต่ละคนอ่ะก็ต้องนั่งห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตรเหมือนกันค่ะ คราวนี้ก็แบบนั่งห่างกับเพื่อนมากเลย <laughs> ลอกเพื่อนไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็พอเรียนเสร็จปุ๊บวิชาเนี้ยคาบนี้ก็วันวันนั้นก็เรียนแค่วิชาเดียวก็กลับบ้าน วันที่สองก็เป็นวิชาที่เรียนแบบออนไลน์ค่ะ ก็อยู่ที่บ้านอยู่ละก็ไม่ได้ไปไหน พอวันที่สามปุ๊บ แต่งตัวจะออกไปเรียนละ <laughs> เป็นอีกหนึ่งวิชา ก็อยู่ดีๆ อ่าทั้งแอปพลิเคชันก็ดังขึ้นมา เมลก็ส่งเข้ามาเต็มเลย แล้วก็ WhatsApp ของกลุ่มเพื่อนนะคะ ก็เด้ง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 กันเข้ามา เราก็งงว่าอะไรก็เลยมานั่งเปิดดู ก็ดูอ้าวแอปเด้งขึ้นมา แล้วก็พอเปิดเข้าไปปุ๊บหน้าจอจากสีเขียวนะคะ ที่แบบเป็นสถานการณ์ปกติของเราเปิดมา อ้าวทำไมวันนี้เป็นสีแดง งง อ่ะก็ดูดูอ่านอ่านไป เสร็จแล้วก็เลยเข้าไปเปิดอ่านในอีเมลของมหาลัยค่ะ ก็เขาก็แจ้งมาว่าแบบเนี่ยตอนนี้นะ เธอได้ไปใช้สถานที่ได้ไปเข้าเรียนกับบุคคลหรือบุคคลหนึ่งที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าติดโควิด ก็ขอให้เธอทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ก็มีมาให้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าไล่มาเลย ก็แบบข้อแรกก็ขอให้เธอกลับบ้านโดยด่วน แล้วก็ขอให้กักตัว สิบสี่ วันอยู่ที่บ้านห้ามออกไปไหน ข้อสองให้เขียนฟอร์มูล่านะคะ เขียนข้อมูลว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วก็ทำไมถึง อ่าเพราะสาเหตุอะไรทำไมเราถึงแบบว่าเขียนไปหาเขาก็เราก็ไปมี contact กับคนที่เป็นโคโรนาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเขียนเขียนเขียนไปนะคะ เป็นกฎของที่นี่เนาะว่าเราต้องรายงานกับ Gesundheitsamt นะคะ ก็เปรียบที่เมืองไทยก็เป็นสาธารณสุขนั่นเองค่ะพอ เขาก็จะมีแบบโรงเรียนก็มีลิงก์มาให้เลยว่าเราก็ต้องเข้าลิงก์นี้ไปกรอกกรอกกรอกนะ ข้อสามทำการนัดการตรวจโคโรนาข้อสี่ข้อห้าข้อหกก็แบบไล่ไล่ไล่มาเลย เราก็แบบโอเค เราก็ไล่ไล่ทำตามที่เขาบอกนะคะอันนี้แหละที่วันนี้น้องยุ้ยจะมาพูดถึงว่ามันทำยังไง ถ้ามีคนสนใจอ่ะอยากจะทำทำทำยังไงทำยากไหมอะไรอย่างนี้เนาะก็เนี่ยน้องยุ้ยอยู่ที่เมืองเอาส์บวกค่ะ ก็มีแหล่งให้ตรวจโควิดอ่ะหลายจุดเลยที่นี่นะคะ มีจุดบริการหลายจุดเลย ซึ่งมีทั้งแบบที่ใหญ่เลยก็คือที่เมเซอร์นะคะเมเซอร์ของเอาส์บวกเนาะก็สามารถเข้าไปรับการตรวจที่นั่นได้ แต่น้องยุ้ยเลือกแบบ drive in นะคะ ก็จะอยู่อีกอีกที่หนึ่งอยู่ชานเมืองเขาเรียกว่า Landkreis เอาส์บวกเนาะก็เหมือนกับเมืองข้างๆของของเอาส์บวกค่ะ น้องยุ้ยก็เลือกเมืองนั้นไว้เนาะแล้วก็มันเป็นแบบ drive in ก็ขับรถเข้าไปแล้วก็รับการตรวจได้เลย วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เข้าเว็บไซต์ค่ะ ชื่อ EcoCare เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เนาะหรือว่าใส่ไว้คอมเมนต์ให้นะคะ ถ้าใครสนใจเนาะก็พอเข้าไปในลิงก์นี้เราก็เลือกเมืองค่ะ เมืองที่เราจะไปเข้ารับการตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่ข้อมูลค่ะ ชื่อนามสกุล ที่อยู่ มีอะไรอีก เบอร์โทรศัพท์ อีเมลค่ะ เขาก็จะให้เรากรอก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 เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีการยืนยันต่างๆ ไปหน้าสองหน้าสามเสร็จปุ๊บเราก็กดยืนยันเข้าไปนะคะ register เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมลก็จะส่งกลับมาหาเราค่ะ จาก EcoCare ก็จะส่งกลับมาหาเรา ในนั้นในเมลนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ code มาให้เราหนึ่งอัน ซึ่งเป็น คิว อาร์ code ที่จะใช้ในวันที่เรารับการตรวจค่ะ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีปุ่มให้เราเลือกเข้าไปอีกทีหนึ่งว่าให้เราเลือกวันและเวลาในการรับการตรวจค่ะ ว่าเราจะเลือกวันไหน น้องยุ้ยก็ทำการเลือกเลือกเลือกทำทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอถึงวันที่จะเข้าไปรับการตรวจค่ะ ก็ขับรถไปก่อนเวลานะคะ เพราะว่าเยอรมันเป็นประเทศที่ตรงเวลาเนาะเราก็ต้องกะสรรจัดการเวลาให้ดี พอไปถึงเรียบร้อยนะคะ ก็ ที่นั่นเขาเขียนไว้ก่อนเลยว่าห้ามถ่ายรูปเนาะตอนที่เข้าไปรับการตรวจน้องยุ้ยก็เลยได้แต่ถ่ายบรรยากาศรอบๆมาให้นะคะ ก็คือไปถึงปุ๊บมันก็จะเป็นเลนให้เราค่ะ เราก็ขับไปตามเลนเลยตามช่องทางที่เขาให้นะคะ มันก็จะต่อต่อต่อกันไปรถเยอะมากวันนั้นที่ไปก็อยู่ที่ประมาณสิบกว่าคันได้นะคะ ที่จอดต่อต่อต่อกันออกมาเนาะพอไปถึงปุ๊บมันก็จะมีจุดให้เลี้ยวเข้าฮออยู่ฮอหนึ่งค่ะ ในฮอนั้นอ่ะก็จะมีอยู่สอง สองด่านค่ะ ที่กันเราไว้เนาะ พอไปถึงด่านแรกเขาก็จะเดินมาหาเราก่อน แล้วเขาก็จะถามว่าคนไหนคือคนที่จะเข้ารับการตรวจ อ่า เราก็บอกเราเอง เราก็ยื่น คิว อาร์ code ให้เขาไป เขาก็จะสแกนค่ะ แต่พอเขาสแกนเสร็จปุ๊บ เขาก็จะยื่นมาให้เราเช็คว่าข้อมูลน่ะถูกไหม ข้อมูลของเราอ่ะ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ย ถูกต้องไหม อ่า พอเราบอกถูกต้อง เขาก็จะเดินกลับไปค่ะ แล้วเขาก็จะไปปริ้นสั่งปริ้นมันก็จะเป็นบาร์โค้ด แล้วเขาก็จะติดใส่ที่หลอดให้นะคะ มันอารมณ์เหมือนหลอดทดลองเนาะ รูปเหมือนในรูปนี้ ค่ะ ก็เขาก็จะ ไปติดบาร์โค้ดที่หลอดเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะส่งกลับคืนมาให้เราให้เราถือเองค่ะ ให้เรารับผิดชอบด้วยตัวของเราเองเนาะว่าหลอดเนี่ยเป็นของเรา พอไปพอเรารับหลอดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ขับไปอีกด่านหนึ่งค่ะ พออีกด่านหนึ่งเนี่ยก็จะไปเจออีกหนึ่งท่านก็จะเดินเข้ามาด้วยใส่ชุดที่แบบว่าคลุมทั้งตัวเนาะเหมือนกับ ทางการแพทย์ที่เขาใส่กันนะคะที่แบบว่าป้องกันโรคเนาะ เขาก็จะเดินมาหาเราแล้วก็แบบที่เนี้ยน่ารักมากก็คือพอเขาเดินมาหาเราเสร็จปุ๊บเขาถามคำถามแรกเลยกับเราว่า Haben Sie Angst คุณกลัวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เราก็ตอบตามตรงว่าเรากลัวอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะมันไม่เจ็บหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งแบบน่ารักมากน่ารักกับการที่แบบเออเขาเขาค่อนข้างจะแบบว่าใส่ใจเนาะเสร็จแล้วเขาก็เอาเอาแท่งที่พันสำลีอะค่ะก็จิ้มเข้ามาที่คอ อันเนี้ยรับที่รับการตรวจอะที่นี่นะคะ ก็คือว่าตรวจผ่านทางทางคอเนาะทางอ้าปากนะทางปากนะคะ ไม่ไม่ใช่ทางจมูกเนาะเขาก็จิ้มล้วงเข้ามาค่อนข้างลึกเลยล่ะค่ะ ก็คือแบบ ก็เจ็บเจ็บเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เยอะมาก เสร็จแล้วเขาก็เอากลับไปแล้วก็หักใส่หลอดที่ที่เราถือไว้นั่นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็อ่ะ alles fertig เราก็โอเคขอบคุณก็ bye bye ก็ลากันไป เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็กักตัวต่อ พอกักตัวเสร็จ เขาก็บอกไว้นะคะ ว่าจริงๆเขาบอกไว้ว่าประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คือประมาณ สาม วัน เพราะว่าช่วงนี้คนมันเยอะอาจจะแบบได้ผลช้านะ แต่แบบว่าแต่ของยุ้ยอะไม่ช้าเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบเกือบจะเด๊ะๆเลยอะอืมเขาก็สัก พออีกวันหนึ่งก็ได้รับอีเมลเลยค่ะ อีเมลมาถึงอีเมลก็มาจากของ EcoCare ก็บอกว่าผลการตรวจของเธอมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคลิกเข้าไปดู พอเราคลิกเข้าไปในเมลนะคะ เราก็ยังไม่สามารถกดเข้าไปดูผลได้นะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของประเทศนี้เนาะค่อนข้างความปลอดภัยค่อนข้างสูง เขาก็จะบอกว่าให้เราอะไปเปิดที่ message อีกทีนึงแล้วก็ไปดูนะคะว่า อ่า รหัสที่เขาส่งมาให้เราอะค่ะ คือรหัสอะไรเราก็ต้องไปเอารหัสนั้นนะคะเพื่อมาเปิดในอีเมลอีกทีนึงเขาก็เหมือนกับมีการแบบตรวจสอบสองสองชั้นเนาะทั้งแบบเบอร์โทรแล้วก็อีเมลอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปเอารหัสมาจาก message เพื่อมาเปิดข้อความอีกทีพอเปิดข้อความปุ๊บก็ทาดาดา negative ค่ะ ก็ไม่ติดนะคะโอ้ก็โล่งใจมากเลยค่ะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยอยากจะมาเล่าหรือว่าอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับ การขั้นตอนของการเข้าไปรับการตรวจโควิดนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีเนาะก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ แล้วก็แม้กระทั่งขั้นตอนการสมัครทุกอย่างนะคะทำด้วยตัวเองได้ที่สำคัญนะคะ คือมันฟรีค่ะ ประเทศเนี้ยมันดีมากๆเลยตรงที่ว่าทุกคนมีประกันสุขภาพ แล้วก็การสาธารณสุขของเขาก็ค่อนข้างดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เขาก็ให้ ทุกคนอะถ้าใครสนใจที่อยากจะรับการตรวจโควิดนะคะ ก็สามารถเข้าไปตรวจได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ พอทำอะไรเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านเลย กลับบ้านเสร็จก็มารอรับอีเมลอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชื่นชมมาตรการของประเทศนี้เลยก็คือแบบว่าเขามีแอปพลิเคชัน หรือว่าแม้กระทั่งข้อมูลต่างๆที่เขาจัดเก็บนะคะ เขาก็ทำได้ดีทีเดียว ซึ่งถือว่าเขาจัดสรรข้อมูลได้ดีแล้วก็ทำการได้ไวมากๆค่ะ ก็คือแบบอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งพอผลของเพื่อนยุ้ยที่แบบว่ารู้ว่าติดโควิดปุ๊บ พอรู้ผลปุ๊บ ทั้งแอปทั้งเมลมหาลัยทุกอย่างก็จะเด้งมาหาเราเลยคือแบบเราได้รับข้อมูลที่เร็วมากแล้วการจัดการมันก็จะเร็วตามมาค่ะดังนั้นการควบคุมโรคมันก็จะเร็วตามมานั่นเองค่ะก็คือก็ชื่นชมประเทศเยอรมนีมากๆเลยค่ะกับการจัดการของโรคระบาดครั้งนี้นะคะก็อันนี้คือที่ได้ประสบการณ์ที่ได้พบเจอกับตัวเองมานะคะก็ถ้าใครมีอะไรที่แบบว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดน้องยุ้ยมีอะไรน่าสนใจก็จะมาเล่ามาอธิบายให้ฟังใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ Bleiben Sie gesund und auf Wiedersehen. Tschüss. บ๊ายบาย